จริงๆ มันเป็นความฝันที่มีมาแบบนานแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากมีร้านที่มันดูดี ทุกคนที่เข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าแบบว้าว แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เรานึกถึงหนังแบบพวก Kingsman หรือว่าแบบเฮ้ยการตัดสูทที่ Savile Row อะไรเงี้ย คือเราอยากทำให้มันเป็น experience ที่ไม่เหมือนใคร ชื่อวินปวินผลิตเดชตระกูลนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ทั้งร้าน Pinky ด้วย แล้วก็ร้าน Portrait of P ด้วยครับ Pinky Tailor วินรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโตได้ในระดับหนึ่งวินคิดว่าเราก็ establish มาในระดับหนึ่งแล้วในในกรุงเทพ ถ้าเราสามารถที่จะโตขึ้นไปอีกได้ มันต้องเป็นแบรนด์อะไรที่ดูดีทุกคนยอมรับ มีโชว์รูม experience ที่ดี ต้องมีแบบกลิ่นแสง หรือว่าแบบผิวสัมผัสทุกอย่างคือมันมันต้องดีไปด้วย Portrait of P ที่นี่ก็คือเหมือนเป็นห้องทดลองของวินว่าเฮ้ยคือ Product ที่วินเอาเข้ามา หรือว่า experience ที่วินให้ลูกค้ามันเป็นยังไงบ้าง บางอย่างที่เป็น bespoke อ่ะมันไม่ได้เหมาะกับทุกโอกาส อย่างถ้าสมมติว่าเราต้องการอะไรที่มัน casual มาก บางทีเราตัดอะไรที่เป็นเป็น bespoke มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น สมมติว่าอ่ะอย่างเช่นเราไป beach เสื้อลินินที่แบบใส่ beach อย่างเงี้ย คือบางทีตัดเข้ารูปมาก มันก็ไม่ได้ดูแบบ casual แบบ beach เพราะฉะนั้นคือมาดูว่าเฮ้ยอ่ะโอเค ถ้าเรามีอะไรที่เป็น casual ที่เป็น ready to wear มันจะตอบโจทย์มากกว่า bespoke วินมองว่าเสื้อผ้าถ้าผ้ามันดีแล้ว คือมันไปได้เรื่อยๆ ถ้าวินอยากทำแบบ ready to wear วินจะเอา workmanship ที่เป็น tailor มาใส่ในความเป็น ready to wear แล้วก็ใช้ผ้าที่ดี cutting ที่ดี ลูกค้าใส่เขารู้สึกสบาย แล้วพอด้วยความที่มันสบายดี workmanship ดี เพราะฉะนั้นคือมันต้องเป็นอะไรที่ everlasting แล้ว classic แต่ว่ามันมี touch ของแบบ bespoke เข้ามา ไม่มี touch ของ handmade ขึ้นมา ที่ที่ไม่สามารถหาได้ใน ready to wear ที่อื่น ready to wear ที่อื่นคือสิ่งที่คุณได้ก็คือจะใช้เป็นจักรทำ mass production แต่นี้ก็คือยังเป็นช่างที่เป็น bespoke ที่ทำตัวต่อตัว แต่ว่ามันเป็น size แบบ ready to wear แล้วก็คือยังยังเน้นแบบงานมืออยู่งานฝีมือครับ ทุกวันมันคือการเรียนรู้วินมีลูกค้าที่แบบเหมือนกับมา จริงๆ บางทีเขาก็สอนเราด้วยแฟชั่นอ่ะมัน comes and go มันแบบเปลี่ยนตลอดเวลา การที่เราดู Instagram ดู Pinterest หรืออะไรเงี้ยคือมันมันก็ให้ความรู้เรามากขึ้น ลูกค้าคุณแต่ละคนก็ให้ความรู้เรามากขึ้น แต่ละคนไม่มีไม่มีสิ่งที่ผิดถูกเลย บางคนคือถึงแม้ว่าเฮ้ยเขาหุ่นดีมากเลย แต่ว่าเขาชอบ oversize เขาชอบสูทที่แบบ oversize มันก็คือสไตล์เขาเลย เพราะฉะนั้นวินมองว่าเราพยายามจะเข้าใจลูกค้า ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาอยากจะใส่ เสื้อผ้าหรือสูทอันเนี้ยไปในโอกาสอะไร แล้วเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขา feel ดีที่สุด feel good หรือว่าแบบเหมือนเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาหล่อที่สุดหรือสวยที่สุดในวันนั้น จริงๆวินว่าป๊าป๊าเขาค่อนข้างที่จะแบบกึ่งๆปูพื้นฐานให้วินน่ะ รู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะแต่ก่อนก็คือวินอยู่ที่นี่ มันเหมือนกับว่าแต่ก่อน ทำการบ้านก็คือทำตรงตัว pattern ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคือเราก็จะเห็นสิ่งที่พ่อเราทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ช่วยพ่อเราทำงานอยู่แล้ว มันเหมือนกับว่าวินรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยวินจะต้องกลับมาทำอันนี้ แต่แค่ว่ากดดันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันดีกว่าพ่อเรา คือเหมือนในเมื่อเราเลือกที่จะสวมรองเท้าพ่อเราแล้วอ่ะ แต่คือทำยังไงให้มันมันไปได้ไกลกว่าเขา อันนี้คือคือความกดดันของวินว่าวินต้องทำให้มันดีขึ้น สูทที่ภูมิใจมากที่สุด ตัดสูทให้ให้ภรรยา แต่ตอนนี้คือรู้สึกภูมิใจว่าเออโอเค ตัดสูทให้ลูก ณ ตอนที่แต่งงานเออเราก็สามารถที่จะทำชุดให้ภรรยาได้ มาตอนนี้คือมีลูกเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมีมีเด็กสักกี่คนที่แบบเออพ่อจะตัดสูทให้ ก็รู้สึกว่าเอออันนี้อันนี้เป็นความภูมิใจของของเรา